สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เนื้อหาสาระที่น่าสนใจ ภายใต้โครงการผลิตสื่อความรู้ทางวิชาการ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือนิด้า ด้วยวิสัยทัศน์และพันธกิจของนิด้าที่มุ่งมั่นขับเคลื่อนสู่การเป็นสถาบันสรรสร้างทางปัญญาของสังคม สร้างผู้นำเพื่อไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับสากล ภายใต้ปรัชญา Wisdom for Sustainable Development สร้างปัญญาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และเนื้อหาสาระที่เราจะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับ จะเกี่ยวข้องกับผลิตภาพแรงงานกับการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน โดยแขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ ผมขอต้อนรับรองศาสตราจารย์ ดร.ณดา จันทร์สม อาจารย์ประจำคณะพัฒนาการเศรษฐกิจ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามอาจารย์ก่อนเลยครับว่าอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าผลิตภาพแรงงานแล้วก็การพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนมันเชื่อมโยงกันยังไงครับอาจารย์
จริงๆต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าในประเทศเราที่กำลังเจริญต้องการการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ย ผลิตภาพแรงงานเนี่ยหรือว่ากลุ่มแรงงานเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแรงงานเนี่ยเป็นปัจจัยการผลิตชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยปัจจัยการผลิตที่สำคัญจะมีแรงงานกับทุนนะคะ ซึ่งแรงงานเนี่ยถือเป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญมากๆเลย ทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องการเจริญเติบโต เราคงต้องมาดูกันก่อนว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะว่าการเจริญเติบโตของประเทศเราเนี่ยนะคะ ถ้าเราไปย้อนดู เรานะมีเป้าหมายที่สำคัญก็คือเราจะสามารถที่จะหลุดพ้นจากการเป็นประเทศระดับรายได้ปานกลางเนี่ยขึ้นไปสู่ประเทศระดับรายได้สูงเนี่ยได้อย่างไร อันนี้คือโจทย์หัวใจใหญ่ แล้วก็เป็นการเจริญเติบโตที่ต้องยั่งยืนด้วยนะคะ ถ้าย้อน วิวัฒนาการของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเราเนี่ยเราจะพบว่าเราอ่ะเป็นประเทศระดับรายได้ปานกลางเนี่ยมากว่า 3 ทศวรรษแล้วนะคะ ประมาณ 35 ปีแล้วย้อนไปตั้งแต่ปี 1981 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเรายังเป็นประเทศระดับรายได้ต่ำอยู่นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ขยับมาเป็นประเทศระดับรายได้ปี 1987 เราเป็นประเทศระดับรายได้ปานกลางระดับล่างนะคะ พอมาปี 2011 เราเป็นระดับรายได้ปานกลางระดับบนนะคะ ซึ่งวันนี้เรายังอยู่ที่ระดับรายได้ปานกลางระดับบนตามเกณฑ์ของทาง World Bank นะคะ ทีนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าวันนี้รายได้ต่อหัวประชากรเราอยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 US ดอลลาร์นะคะต่อหัวนะคะ ถ้าจะเป็นประเทศระดับรายได้สูงได้เนี่ยจะต้องอยู่ที่ประมาณ 13,895 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถ้าถามว่ายังห่างจากสิ่งที่เราต้องไปให้ถึงนะประมาณ 14,000 เนี่ยก็จะใช้เวลาตอนนี้เราผ่านมาแล้ว 35 ปีประมาณ 3 ทศวรรษแล้ว
ครับ
คำถามคือว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปสู่เป้าหมายระดับรายได้ปานกลางจากไปเป็นระดับรายได้สูงได้อย่างไร
ครับ
ก็ต้องมาตั้งคำถามว่าปัจจัยการผลิตที่มีส่วนสำคัญในการที่จะยกระดับในเรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยให้เราสามารถไปสู่เป้าหมายตรงนั้นได้เนี่ยคืออะไรบ้างก็จะมีเรื่องของแรงงานแล้วก็ทุนอย่างที่ได้นำเรียนไปแล้วนะคะ
ครับ
ทีนี้พอมาพูดถึงแรงงานค่ะแรงงานของเราเนี่ยถ้ายกจริงๆขึ้นมาเนี่ยเราจะพบว่า ผลิตภาพแรงงานของเราเนี่ย มีการพัฒนามาต่อเนื่องนะคะเรามีผลิตภาพแรงงานที่เพิ่มขึ้นคำถามคือผลิตภาพแรงงานคืออะไรนะคะถ้าพูดกันง่ายๆเลยเนี่ยก็คือผลผลิตต่อหัวประชากรนี่แหละค่ะถ้าเราเอา GDP มาเทียบกับจำนวนประชากรว่าประชากร1คนเนี่ยจะสามารถผลิต GDP หรือผลผลิตให้เราเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเราใช้แรงงานน้อยแต่เราผลิตได้มากนั่นหมายความถึงผลิตภาพหรือประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพลองนึกเอาง่ายๆถ้าเราใส่เงินเข้าไป1บาทแต่เราสามารถสร้างผลตอบแทนได้100บาทกับเงิน1บาทสร้างได้500บาทต่างกันเพราะฉะนั้นนั่นคือ concept ของคำว่าผลิตภาพแรงงานทำยังไงถึงแรงงานของเราเนี่ยจะสามารถสร้างผลผลิตให้กับเศรษฐกิจได้มากขึ้นแน่นอนว่าถ้าแรงงานสร้างผลผลิตได้มากนะคะมันก็จะมีข้อดีอันที่หนึ่งก็คือว่าผลผลิตต่อหัวเพิ่มขึ้นรายได้ของประเทศก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
เมื่อผลผลิตต่อหัวเพิ่มขึ้นนั่นหมายถึงต้นทุนก็จะลดลงถูกไหมคะต้นทุนในการผลิตลดลงต้นทุนในการผลิตลดลงนำไปสู่อะไรคะนำไปสู่ในเรื่องของความสามารถในการแข่งขันแล้วก็การที่ผลิตได้เพิ่มขึ้นเนี่ยแน่นอนว่ารายได้ของประชากรก็ต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคนก็จะมีรายได้ไปจับจ่ายใช้สอยการบริโภคก็จะเพิ่มขึ้นเมื่อผลิตได้มากขึ้นรัฐบาลเก็บภาษีได้มากขึ้นเมื่อรัฐบาลเก็บภาษีได้มากขึ้นมันก็ส่งผลต่อรายได้ของประเทศเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะคือการที่เราจะทำให้ผลิตภาพแรงงานของประเทศเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างแน่นอน
ครับ
ก็ต้องมาตั้งคำถามต่อว่าแล้วผลิตภาพแรงงานของเราวันนี้อยู่ตรงไหนแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะก็คงจะต้องเห็นภาพก่อนว่าวันนี้ประเทศในอาเซียนมาจัดลำดับดูเนี่ยนะคะข้อมูลปี 2023 ของ ILO เนี่ยเขาก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีผลิตภาพแรงงานเนี่ยพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแหละแต่ว่าเราอยู่ที่ลำดับที่3รองลงมาจากสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียนะคะถัดลงไปก็เป็นอินโดแล้วก็เวียดนามตามลำดับแต่ว่าถ้าพูดถึงโครงสร้างของผลิตภาพแรงงานไทยยิ่งมีประเด็นเข้าไปอีกว่าถ้าเราแบ่งเศรษฐกิจออกมาเป็น3ภาคส่วนเกษตรอุตสาหกรรมแล้วก็บริการ ภาคเกษตรเนี่ยมีแรงงานสูงอยู่ประมาณสัก 30% นะคะของ แรงงานทั้งหมดแต่ว่าสามารถ contribute ให้กับ GDP ของประเทศได้ประมาณ 8-10% เท่านั้นเองในขณะที่ภาคอุตสาหกรรมมีสัดส่วนของแรงงานในภาคอุตสาหกรรมประมาณ 14% แต่ว่าสร้างผลผลิตให้ประเทศได้ถึง 46% แล้วในขณะที่ภาคบริการอาจจะมีแรงงานสูงหน่อยประมาณ 46% สร้างผลผลิตให้ประเทศประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเราเห็นได้ว่า sector ที่มีผลิตภาพสูงสุดคืออุตสาหกรรมนะแน่นอนยังต้องการการพัฒนาแหละแต่ sector ที่ผลิตภาพน้อยที่สุดก็ยังอาจจะเป็นภาคการเกษตรนะในขณะที่ภาคบริการอาจจะมีบทบาทมากหน่อยเพราะฉะนั้นโจทย์ใหญ่ๆของเราคือทำยังไงที่จะทำให้แรงงานของเราในแต่ละภาคส่วนเนี่ยสามารถที่จะสร้างผลผลิตให้กับประเทศเพื่อนำไปสู่การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นได้ค่ะ
ทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อผลิตภาพแรงงานนะครับอาจารย์มันมีปัจจัยอะไรบ้างแล้วมีด้านไหนและแต่ละด้านมันมีรายละเอียดยังไงบ้างครับอาจารย์
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าถ้าเราต้องการจะเพิ่มผลิตภาพแรงงานเนาะอย่างที่เราบอกกันว่ามันเป็นโจทย์สำคัญของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเลยแหละ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าปัจจัยที่มีผลต่อผลิตภาพแรงงานมีเรื่องอะไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยอันนี้เราคงได้ยินกันมาบ่อยพอสมควรก็คือเรื่องของคุณภาพแรงงานทำยังไงที่ระดับการศึกษาของเราเนี่ยเราจะสามารถที่จะทำให้แรงงานเนี่ยมีความรู้และทักษะนะคะที่เพียงพอในการที่จะทำงานแล้วก็เพิ่มผลิตภาพได้การเพิ่มทักษะใหม่ๆให้กับเขาเนี่ยให้เขาเท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ผลิตภาพแรงงานเพิ่มสูงขึ้นอันนี้เป็นปัจจัยแรกเลยนะคะในเรื่องของระดับการศึกษากับความรู้นะคะปัจจัยที่2ก็คือเรื่องการใช้เทคโนโลยีค่ะจริงๆต้องบอกก่อนว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มผลิตภาพได้แน่ๆนะคะยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยให้เห็นภาพก็คือว่าอย่างสมมติว่าเราสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีมาช่วยลดระยะเวลาในการทำงานเนี่ยบางครั้งเราสามารถทำงานได้เท่าเดิมนะแต่ระยะเวลาสั้นลงอันนั้นก็หมายความว่าเราสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการใช้เทคโนโลยียกตัวอย่างเช่นในระบบการบริหารองค์กรเนี่ยถ้าใช้พวกระบบเทคโนโลยีการจัดการทรัพยากรที่เราเรียกกันว่า Enterprise Resource Planning อย่างเงี้ยเข้า ERP อย่างเงี้ยเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการเนี่ยมันก็จะทำให้องค์กรทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแรงงานหนึ่งคนสามารถทำงานได้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าระบบมันดีขึ้นระบบมันดีพวกนี้มันก็จะเป็นตัวอย่างหรือแม้แต่ทุกวันนี้เราใช้ AI มาช่วยในการทำงานหลายเรื่อง AI เองจะช่วยตอบแล้วก็ลดระยะเวลาในการหาข้อมูลลดระยะเวลาในการทำงาน AI ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างการใช้เทคโนโลยีอย่างแน่นอนนะคะตัวที่3เนี่ยมันเป็นเรื่องของ โครงสร้างพื้นฐานว่าคนที่ทำงานของเราเนี่ยนะคะเขามีโครงสร้างพื้นฐานรองรับมากน้อยแค่ไหนตัวโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันรวมถึงตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของระบบการขนส่งนะคะที่เขาต้องเดินทางไปทำงานเนี่ยมันมีอะไรที่เอื้อประโยชน์กับเขามากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงในเรื่องของการสร้างสภาพแวดล้อมภายในพื้นที่ทำงานด้วยว่ามีสุขภาวะที่ดีไหมปลอดภัยหรือเปล่าแน่นอนว่าเรื่องสภาพแวดล้อมเนี่ยมันก็ทำให้เขามีความอยากทำงานเกิดแรงจูงใจในการทำงานได้เพราะว่าสภาพแวดล้อมในการทำงานมีความปลอดภัยสูงแล้วก็มีระบบต่างๆรองรับในการทำงานให้เขาโครงสร้างพื้นฐานภายนอกที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เรานึกเอาง่ายๆว่าถ้าเราจะต้องเดินทางมาแล้วใช้เวลาต่อรถต่อเรือกันกว่ากี่ทอดเนี่ยกว่าจะถึงที่ทำงานเนี่ยมันก็เหนื่อยมันก็ล้าเพราะฉะนั้นมันก็จะทำงานได้ ลดประสิทธิภาพลงไปแต่ถ้าเราสามารถมีระบบโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ที่ช่วยในเรื่องของการเดินทางของเขาเนี่ยมันก็จะทำให้หรือแม้แต่ระบบโทรคมนาคมที่เราใช้กันเนี่ยนะคะการสื่อสารผ่านอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้และอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของสุขภาพกายของเขาว่าสุขภาพที่เขามีแรงกายในการทำงานแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยคนที่ป่วยบ่อยก็ลาบ่อยลาบ่อยมันก็ประสิทธิภาพลดลงอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งหรือปัจจัยหนึ่งที่สำคัญในเรื่องของการเพิ่มผลิตภาพให้กับแรงงานนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรื่องระบบ ภาวะผู้นำการบริหารจัดการภายในองค์กรเองก็มีส่วนสำคัญนะคะว่าวัฒนธรรมองค์กรเป็นยังไงวัฒนธรรมองค์กรเอื้อให้คนในองค์กรเนี่ยอยากทำงานหรือเปล่าหรือมีแนวคิดในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการเพิ่มผลิตภาพให้กับแรงงานได้เช่นเดียวกันภาวะผู้นำขององค์กรสำคัญมาก leader ขององค์กรผู้นำขององค์กรเนี่ยสามารถที่จะดึงศักยภาพของคนที่ทำงานในองค์กรเนี่ยออกมาได้มากน้อยแค่ไหนการที่เขาจะเป็นทั้ง leader เป็นทั้งผู้นำแล้วก็เป็นคนที่ชี้ทิศทางของการขับเคลื่อนองค์กรเนี่ยก็สำคัญนะคะ อีกประเด็นที่สำคัญเลยคือเรื่องระบบแรงจูงใจค่ะ ค่าตอบแทนและสวัสดิการ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยว่า เขาทำงานเขาต้องได้แรงเขาต้องได้ผลตอบแทน ผลตอบแทนนั้นคุ้มกับ ความสามารถของเขาหรือไม่ อันนี้เป็นแรงจูงใจที่สำคัญ แล้วก็ระบบสวัสดิการที่ดูแลแรงงานเนี่ยอย่างเป็นระบบ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผลิตภาพแรงงานเพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นจากปัจจัยเหล่านี้ค่ะ มันเป็นตัวแปรสำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้เราสามารถที่จะยกระดับหรือว่าพัฒนาผลิตภาพแรงงานในระบบเศรษฐเพื่อขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของเราต่อไปได้ค่ะ
ทีนี้พอเรามาพูดถึงประเด็นสุดท้ายอะครับอาจารย์ประเทศไทยเราควรจะอยู่ตรงไหนหรือว่าควรจะกำหนดกลยุทธ์ยังไงบ้างอะครับเพื่อเชื่อมโยงกับผลิตภาพแรงงาน
อ๋อคำถามนี้ดีมากเลยนะคะจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่า
ครับ
ถ้าเราดูนโยบายรัฐบาลที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ว่าเวลารัฐบาลออกนโยบายมาหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราจะเห็นแต่ว่านโยบายในการไปเกี่ยวข้องกับแรงงานเนี่ยที่เราคุ้นที่สุดก็คือค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำเนาะก็จะหลาย ๆพรรคการเมืองก็จะเสนอในเรื่องของนโยบายค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำแต่จริง ๆ แล้วอ่ะเรื่องของการ แก้จัดการในเรื่องของแรงงานในบ้านเราอ่ะมันควรจะต้องมองในเรื่องของการพัฒนาผลิตภาพมากกว่า ที่จะไปดูแค่ค่าจ้างแรงงาน ซึ่งเป็นแค่มิติเดียวในเรื่องของการสร้างแรงจูงใจ ทีนี้ต้องบอกว่าถ้าเราจะพัฒนาเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าปัจจัยมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยอะค่ะคือเรื่องของทักษะและความรู้ใช่ไหมคะที่จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลิตภาพเนี่ยการให้แรงงานได้มีโอกาสในการที่จะพัฒนาความรู้และทักษะเนี่ยการ up skill re skill นะก็จะช่วยเพราะว่าจริงๆแล้ว reskill แน่นอนบางครั้งอ่ะเมื่อมันเกิดเทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ เกิดความต้องการใหม่ๆเนี่ยแรงงานที่มีอยู่เดิมอ่ะก็อาจจะมีองค์ความรู้ที่ไม่พอในการที่จะไปตอบโจทย์ให้กับภาคอุตสาหกรรมหรือว่าภาคบริการ หรือแม้แต่การพัฒนาในภาคการเกษตรที่เราต้องการเทคโนโลยีมาช่วยสนับสนุนให้ผลิตภาพเราทำงานได้มากขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการทำเรื่องของการพัฒนา reskill upskill ควรจะทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทำให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงในโลกปัจจุบันด้วย ประเด็นที่ 2 ก็คือในเรื่องของการยกระดับนะคะการพัฒนาของผู้ประกอบการนะคะอย่างเช่น SME เนี่ยก็ควรจะต้องมีการยกระดับในเรื่องของ กระบวนการผลิตนะคะที่กระบวนการผลิตที่สำคัญเนี่ยก็จะยกตัวอย่างเช่นเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยการใช้ระบบ ERP การจัดทำบัญชีอิเล็กทรอนิกส์การวางระบบที่มันเป็น digital service มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้ก็จะช่วยเพิ่มผลิตภาพของผู้ประกอบการและรวมถึงแรงงานในระบบเหล่านั้นด้วยนะคะเพราะว่าใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาช่วย support รัฐบาลเองสามารถที่จะสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆนะคะที่เป็นอุตสาหกรรมที่ เข้าตามทิศทางการพัฒนาของโลกนะคะยกตัวอย่างเช่น อุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีสะอาด หรือว่าอุตสาหกรรมสีเขียว ซึ่งอุตสาหกรรมกลุ่มนี้ก็จะช่วยทำให้พัฒนาทักษะแรงงานไปสู่เทคโนโลยีใหม่ๆ ไปสู่อุตสาหกรรมใหม่ๆได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งในการที่จะแทนที่เราจะให้แรงงานอยู่ในภาค การผลิตแบบเดิมๆ ก็เข้าไปสู่อุตสาหกรรมใหม่ได้มากขึ้น ก็จะมีการพัฒนาทักษะเพื่อตอบโจทย์อุตสาหกรรมใหม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่อาจจะเป็นกลยุทธ์ได้นะคะ รวมถึงในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จะรองรับการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลนะคะที่จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะ ยกระดับในเรื่องของการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างที่บอกไปแล้วว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถเอามาช่วยในเรื่องของการพัฒนาผลิตภาพได้นะคะ รวมถึงในเรื่องของการสร้างแรงจูงใจนะคะที่ตอบโจทย์ให้กับ แรงงานนะคะไม่ว่าจะเป็นการดูในเรื่องของสวัสดิการให้เหมาะสมนะคะในเรื่องของค่าตอบแทนที่ ตอบสนองกับผลิตภาพที่เพิ่มขึ้น หรือว่าการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นของแรงงานค่ะ เหล่านี้ก็จะเป็นกลยุทธ์ที่รัฐบาลควรจะให้ความสำคัญ แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ควรจะเป็นนโยบายที่มีความต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลไปกี่ชุดอย่างไรเนี่ยการขับเคลื่อนในเรื่องนี้ควรจะทำอย่างเป็นระบบ แล้วก็ให้มันอยู่ในระบบของการพัฒนาขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับสำหรับประเด็นในวันนี้นะครับอาจารย์ณดาก็ได้ฉายภาพให้พวกเราเห็นถึงสิ่งที่เรียกว่าผลิตภาพแรงงานกับการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืนนั่นอาจารย์ก็ได้ฉายภาพทั้งหมดทั้ง3ส่วนนะครับในส่วนแรกอาจารย์ก็ได้ชี้ให้เห็นว่าไอการที่จะพัฒนาผลิตภาพแรงงานนะครับมันจะส่งผลต่อการเติบโตของ GDP ยังไงผลิตภาพแรงงานในภาคส่วนต่างๆรวมไปถึงปัจจัยที่มีผลมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีรวมถึงการ upskill reskill และสุดท้ายนะครับอาจารย์ก็ได้ชี้ให้เห็นถึงจุดยืนแล้วก็กลยุทธ์ที่จะไปต่อของรัฐบาลในการกำหนดนโยบายสาธารณะเกี่ยวกับผลิตภาพแรงงานเพื่อการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนนะครับและในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดร.ณดา จันทร์สมอาจารย์ประจำคณะพัฒนาการเศรษฐกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เป็นอย่างสูงครับ